เลยนะฮะเอาละครับสวัสดีครับตุ้ยครับขอเสียงกรี๊ดกับตุ้ยอีกทีนึงได้ไหมฮะ
สวัสดีครับ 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 โอ้โห
นี่ตุ้ยฮะเพลงเมื่อกี้นี่แบบว่าตอนท่อนโซโล่นี่มีคำว่ารักตุ้ยด้วยเหรอฮะ
ฮะ ฮะเอาอันนั้นอันนั้นเป็น pattern ครับ เป็น pattern ซึ่งผมจ้างเขามาคนละสองร้อยให้มาตะโกนให้ผมนะฮะ
ว้า อ๋อเลยฮะผมอยากฟังอีกสักทีได้ไหมฮะตุ้ยฮะ
ฮะ แต่ละแต่ละ นี่เป็นไง ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้มาบอกรักเขาในงานมอเตอร์โชว์
โอ้โหนะฮะวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากตุ้ยนะครับมาเยี่ยมบูธฮอนด้าของเรานะครับก็เดี๋ยวพูดคุยกันนิดนึงแล้วกัน
ครับ ได้ฮะ
นะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวมีเล่นเกมด้วยนะฮะว่างแค่นี้ไหมฮะ
นี่วันนี้มีของมาแจกด้วยใช่ไหมครับผม
มีของมาแจกด้วยครับเอาละครับ อยากถามตุ้ยหน่อยนะฮะว่าจริงๆแล้วแนวคิดของบูธเราเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
Come on let's have fun เนี่ยฮะ
Come on คล้ายๆแบบข้าวเม่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ Come on Come on Come on
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ใช่โอเคครับ
อันนั้นอยู่แถวทางนู้นไปปล่อยเข้าเมาไปนะฮะ
โอเคครับอ่ะครับผมไม่ขัดแล้วอ่ะ
อ่านะฮะ
ฮะ
มันมันมันบ่งบอกถึงความสนุกฮะตุ้ยฮะ
ครับผม
ในชีวิตตุ้ยนะฮะเคยทำอะไรสนุกแบบสุดๆเลยไหมฮะตุ้ย
สนุกสุดๆนะฮะ
ครับ
ถ้าเอาแบบว่าอิสระจริงๆนะเช่นเป็นเล่นน้ำทะเลในท่ามกลางฝนตกเยอะๆ แล้วคลื่นมาลูกใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งไม่ควรทำยิ่งอย่างนะ อันนี้แต่คือแบบว่ามันสนุกสุดๆ เพราะว่า ใครจะบ้าไปเล่นน้ำตอนคลื่นใหญ่ๆถูกไหมฮะ แต่มาสักครั้งหนึ่งมันก็โอเคนะครับ
อ๋อ คือคุณเรียกว่าสนุกกับการโต้คลื่นคุณมาก
ถูกต้องครับผม
และอย่างนี้ถ้าเกิดคุณจมน้ำไปใครจะผายปอดคุณล่ะครับ
โอ้ยมีคนรอผายปอดอยู่แล้วนะฮะ
แหมรออยู่แล้วรอรอกันอยู่แล้วเลย
ไม่ ไม่เป็นไรผมแปรงฟันทุกเดือนฮะ
ว้าว
ฮะ
นะฮะเอาละครับเรามาถ่ายถามกันต่อเลยดีกว่าเป็นไงฮะกับการดีไซน์ของบูธเรานี่เป็นไงบ้างฮะ
ฮะ ฮะ มามามาปีนี้ผมหาทางเดินผิดครับ ผมนึกว่าจะมาแบบแบบเดิมวันนี้เนี่ยว่ามีการมีบูธที่ให้ขึ้นไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจเป็นเอ่อคล้ายๆบูธเอ่อ
ครับครับ
coffee อย่างนี้นะฮะก็ก็ก็ดูรูปแบบเวเวทีปีนี้ก็ดูแบบว่าสวยงามครับเป็นแปลกใหม่ทีครับมีเสาไฟฟงเสาไฟฟ้าด้วย
ครับครับ ครับ อ่านะฮะได้รับรางวัลด้วยนะฮะออกแบบบูธดีเด่นนะครับ
นะฮะ จริงไหมฮะ มันก็น่าอยู่ครับผมนะที่สำคัญมอไซค์สวยมากนะฮะ
อ่า ครับผม
ชอบชอบจริง
พอพูดถึงมอเตอร์ไซค์ครับตุ้ยครับเคยมีกิจกรรมสนุกสนุกอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์บ้างไหมครับตุ้ย
ๆถ้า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 เป็นสมัยก่อนผมจะขับมอไซค์บ่อยมากพอพอตั้งแต่เดี๋ยวนี้ก็คือจะไม่ค่อยได้ขับแล้ว แต่
ครับ
จะเป็นซ้อนมากกว่าในเวลาเร่งรีบ
อ๋อ
ทำงานเนี้ยครับแล้วแบบบางทีเราไปแล้วเราไปไม่ทันอย่างเงี้ยด้วยความที่เจอรถติดบ้างอะไรบ้าง เราก็จะแบบทิ้งรถเราให้ผู้จัดการตัวเราขับ แล้วเราก็ไปซ้อนมอไซค์ครับซ้อนมอไซค์รับจ้าง
อ๋อ
มันได้ใจมากฮะเพราะเพราะว่าพี่เขาขับแล้วเขาไม่ถามผมเลยว่าจะเอาความเร็วแค่ไหน
อ๋อ ฮะยังไงฮะ ครับ
ครับก็จะเกรงก็จะเกรงกันไป
เรียก เรียกว่าพี่เขาก็ใส่เต็มเลย
ใส่เต็มครับเพราะว่ากลัวเราไปงานไม่ทัน
เลยฮะ
นะฮะก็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 จะได้อะไรที่เป็นประสบการณ์ทางมอเตอร์ไซค์ในในช่วงเวลาช่วงนี้อะไรเงี้ยครับ
คุณคุณ ครับผมคุณตุ้ยก็เลยบอกว่าเอาพี่ยกล้อขอสิบบาทแล้วกัน
จะบ้าหรือไงครับอันนั้นก็ไม่ไหวฮะซึ่งซึ่งซึ่งแค่ขับก็เสียวแล้วฮะนะฮะอะไรเป็นเป็นอารมณ์แบบยี่สิบบาทก็เสียวได้อารมณ์แบบนี้ฮะ
นะฮะ เอานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงคุยพูดคุยถึงเรื่องรถของตุ้ยบ้างดีกว่า
นี่คันนี้เลย
นี่เลยนะฮะขออนุญาตเดินมาใกล้ๆเลยนะครับไม่ทราบกล้องจะเห็นหรือเปล่าฮะกล้องกล้องเห็นนะฮะตรงนี้นะครับเป็น
โอ้โห สวยจริงๆฮะ
เก การออกแบบนะครับจากฝีมือคุณตุ้ยเองเลย
นี่ถูกเลยครับอันนี้คือเป็นออกแบบทั้งโทรศัพท์ด้วยนะผมจะบอกให้
นะฮะ
ผมโทรบอกพี่เลยว่าผมต้องการสีแบบนี้ลายแบบนี้รูปแบบแบบนี้แม็กต้องออกเป็นสีนี้
อ๋อ ใช่ พอคุณงานเยอะพอคุณงานเยอะ
ใช่ใช่ฮะ
อย่างนี้แต่ว่าทำไมฮะมาถามเลยดีกว่าครับว่าคอนเซ็ปต์ในการใช้สีสันแบบนี้คุณตุ้ยเอาแนวความคิดมาจากอะไรครับ
อือฮึ ผมผมด้วยเอ่อด้วยตัวผมเองผมจะออกแนวแนว hardcore นิดๆต้องแบบแรงๆอย่างนี้ซึ่งแบบจัดก็จัดไปเลยแดงก็แดงไปเลยอย่างนี้แล้วก็มีริ้วๆที่เอ่อบ่งบอกถึงความเป็นตัวตุ้ยคือตุ้ยมีรอยสักอยู่อะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อนี่นะฮะเหมาะเหมาะมากๆเลย
นี่โอ้โหนี่อันนี้อันนี้ยิ่งงามเลยฮะ ครับผม ซึ่งซึ่งทำออกมาได้ลงตัวมากมากมายครับ
ครับ นะฮะก็เป็นเรียกว่าแกะรอยสักจากของคุณตุ้ยมาเลยทีเดียว
อารมณ์นั้นสรุปว่าคันนี้ก็จะเป็นของผมหลังจากที่ผม
ครับ
กลับไปหรือเปล่าฮะ
อ่าเชิญเชิญฮะเชิญได้เต็มที่เลยนะฮะ ที่พูดนี่คือจะเข้าเรื่องนี้ว่างั้น
ครับผม ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะซึ่งแบบพอมาดูปุ๊บคือทุกอย่างลงตัวโอเคเลยนะฮะ
นะฮะ ครับผมอ่านะฮะนี่ก็คือรถของตุ้ยนั่นเองนะครับสวยไหมสวยไหมครับแฟนของคุณตุ้ยฮะ อ่าตุ้ยทำอะไรก็สวยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรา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 เดินไปทางนี้กันดีกว่านะครับ
นะฮะ ใช่ไหมฮะ
อ่าเอาละครับแต่จะถามอีกอย่างหนึ่งนี่คือรถของตุ้ยนะฮะ
นะฮะ
ถ้าวันหนึ่งนะครับตุ้ยเอารถคันนี้ไปนะฮะ
ครับ
อยากขี่ไปเที่ยวไหนแต่ที่สำคัญ อยากไปกับใคร
นี่โอ้โหอันนี้ถ้าเกิดจะไปคงต้องมีแบบรถพ่วงยาวๆครับพ่วงคนไปด้วยกันเยอะๆแต่แต่ด้วยมอไซค์บอกแค่นี้ก็
ครับ
คงขาดไม่ได้กับผู้หญิงครับสาวสวยนะฮะนะจะยืมพริตตี้ของที่มาวันนี้บ้างได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ยน้องน้องน้องแองเจิลใช่ไหมสวยๆงั้นเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ อ้าวโหออกมา ใส่เต็มทุกรอบนะฮะ
ครับ นะ
ก็ต้องผู้หญิงหน้าตาน่ารักน่ารักคุยกันรู้เรื่องแล้วก็อะไรนะ เกาะเอวเราไป
เออ
ท่ามกลางสายลมอันเบาๆอ๋อ เบาๆไม่ต้องแรงนะผมนี่เห็นภาพกันเลยเห็นภาพเห็นภาพกันเลย
คุณตุ้ยก็ไปไกลเลยนะฮะคุณตุ้ย
นะฮะ ผมไปไกลแล้วฮะ
นี่ที่พูดนี่คิดจริงนะฮะคิดจริงหมดเลยนะฮะ
เอาจริง ฮะ
อ่ะเอาละครับนี่มาบูธที่มีมอเตอร์ไซค์เยอะแยะเลยฮะคุณตุ้ยชอบคันไหนมากที่สุดฮะ
ครับ นี่เลยครับคันนี้เลยครับ
ครับ
อะไรนะ อี โว หก
อี โว ซิก ฮะคันนี้ฮะตุ้ยฮะ
โอ้โหแน่นอนจริงๆล้อดูแค่ล้อก็กินขาดแล้วว่าผมชอบอะไรที่แบบว่าแนวๆแบบโหดๆหน่อยนะฮะ
ครับ อ่านี่คันนี้แรงมากนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ซีซี ฮะ
โอ้โหเขา
หกสูบนะฮะ
จะบินกันไปหรือไงหรือว่ายังไงใช่ไหมฮะ
จะบินกันเลยถ้าคุณตุ้ยขับนี่บินแน่ๆนะฮะ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้นะครับสุดท้ายนะฮะอยากให้คุณตุ้ยฝากผลงานอะไรหน่อยแล้วกันครับตอนนี้ครับ
ครับผมก็มีละครลูกสาวนานะครับกำลัง on air อยู่นะครับแล้วเร็วๆนี้นะครับอีกประมาณสองสามเดือนก็จะมีผู้ใหญ่ดีกำลังมาอีกสักเรื่องหนึ่ง
ครับ
ครับผมผัดต่อไปก็จะอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
เรื่องจิกหัวขึ้นมาขำ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีนะฮะอันนี้ไม่มีครับผมก็นี่ครับผลงานละครนะครับผม
ไม่เหรอไม่มี นะ นะฮะยังไงก็ฝากผลงานของตุ้ยนะครับขอเสียงปรบมือให้ตุ้ยอีกครั้งนึงนะครับ